เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินนะครับ เป็นลักษณะเป็นบ้านสวนนะครับ สภาพน่าอยู่ครับ บ้านยกพื้นสูงครับหลังนี้ นี่นะครับ ลักษณะโดยรอบเป็นสวนบรรยากาศดี ติดกับถนนลาดยางนะครับ อยู่ในชุมชนเลยนะครับ บ้านเดี่ยว 1 ชั้นมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว บนเนื้อที่ถึง 1 ไร่ครับ หน้ากว้างติดถนน 42 เมตรนะครับ ลึก 39 เมตร อยู่หมู่ 4 นะครับ ตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนครับ หลังนี้บ้านใหญ่ครับ ยกพื้นสูง วิวต้นไม้ล้อมรอบ ใกล้กับสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีนะครับ แทบจะติดกันเลยทีเดียวครับ ธรรมชาติร่มรื่นมากๆครับ เงียบสงบเหมาะสำหรับอยู่อาศัย ใกล้ชุมชน สนามกอล์ฟ วัด โรงเรียน โรงพยาบาล และห้างสรรพสินค้าต่างๆอีกมากมายครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ เช่นสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีแค่ 100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ วัดสระขุด 1 กิโล โรงเรียนโนนสะอาด 2 กิโล แยกกบินทร์บุรี 10 กิโล แมคโครกบินทร์บุรี 10 กิโลครับ โรงพยาบาล 8 กิโลครับ ราคาอยู่ที่ 3,500,000 บาทครับ แปลงนี้ ถ้าท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนก็สามารถเปิดรหัส GPS ใต้คลิปได้นะครับ เข้าไปดูตำแหน่งดูทำเลที่แน่นอนกันได้ครับ สภาพภายในตัวบ้านก็สวยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ